สวัสดีครับวันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับเรื่องผีสั้นฟังเรื่องหลอนนะครับ และวันนี้ก็จะมาเล่าเรื่อง ภูตกระสือกัดสยอง มาเริ่มกันเลยนะครับ ไก่ในเล้าส่งเสียงดังอย่างตื่นตระหนก ตีปีกกันทับพึบพับ ปลุกให้นางผันเมียของผู้ใหญ่แสงต้องผวาตื่นขึ้นมาพร้อมด้วยความตกใจ ก่อนจะรีบปลุกสามีที่นอนหลับอยู่ข้างๆ พี่ผู้ใหญ่พี่ผู้ใหญ่ตื่นเร็วเถอะ นางผันทั้งเรียกทั้งเขย่าตัวผู้เป็นผัว จนรู้สึกตัวขึ้นมาถามด้วยความสงสัย เรียกฉันทำไมล่ะแม่ผันคนกำลังหลับสบายเชียว พี่ผู้ใหญ่ไม่ได้ยินอะไรบ้างหรือ อะไรหรือแม่ผัน ผู้ใหญ่แสงถามด้วยความสงสัยนางผันก็ตอบกับเสียงหวาดกลัวว่า ฉันได้ยินไก่ในเล้ามันร้องเสียงลั่นดังลั่นกันไปทั่วเลยพี่ผู้ใหญ่ลองฟังดูสิ หนนี้พี่ผู้ใหญ่วัยดึก จึงเงี่ยหูฟังเสียงไก่ตามที่นางผันบอก แล้วก็ทำท่าตื่นตื่นเพราะว่าเสียงไก่ในเล้าของแกมันกำลังส่งเสียงร้องกันลั่นไปหมดจริงๆใช่เสียงไก่จริงๆ ไม่รู้ว่ามีอะไรเข้าไปกวนมันหรือเปล่า หรือเสือจะดอดเข้าไปกินพวกมัน พี่แสงรีบลงไปดูเถอะชักช้าไม่ได้แล้วนะพี่ เท่านั้นผู้ใหญ่แสง ก็ผุดลุกขึ้นมาทันที พร้อมกับก้าวไปคว้าปืนยาวที่เหน็บอยู่ข้างฝาบ้าน มาประชับไว้ในมือ แม่ผันอยู่บนนี้นะไว้ต้องตามฉันลงมา เผื่อว่าเป็นไอลายมันดอดมาฉันจะได้ซัดลูกปืนลูกซองให้มันตายในกระจุกเดียว ระวังด้วยนะพี่ ผู้ใหญ่แสงพยักหน้าพร้อมคางรับแล้วก้าวออกจากห้อง โดยที่ไม่จุดตะเกียงแต่อย่างใด เพราะแกไม่อยากให้แสงไฟทำให้เสือที่มันโดดเข้าไปกินไก่ไม่รู้ตัวนั่นเองตอนนี้ในใจของผู้ใหญ่วัยดึกคิดอยู่เพียงอย่างเดียวคือจะกระหน่ำไอ้ลายตัวแสบที่โดดมากินไก่ของแกให้หงายไปเท่านั้น เท้าพาก้าวลงบันไดเรือนอย่างเงียบกริบ ลูกซองของแกยื่นไปข้างหน้าอย่างพร้อมร่างกายกระสุนมัจจุราชใส่ไอ้เสือตัวแสบสายตาของคนสูงวัยเพ่งขมิบไปยังเล้าไก่ข้างเรือนที่อยู่ห่างออกไปประมาณ50 เมตรกับดงไม้ไก่ที่แกได้เลี้ยงไว้ยังคงส่งเสียงแตกตื่นไม่หยุดทำให้ผู้ใหญ่แสงยิ่งโกรธ ไอ้ตัวที่กำลังเลิงหน้ากับการเล่นงานของไก่ของแกดิยิ่งหนัก ตอนนี้ผู้ใหญ่แสงก้าวเท้าเร็วขึ้นคิดอยู่ในใจว่าไอ้ลายมันคงยังไม่รู้ตัวหรอกว่าบัดนี้เจ้าของไก่กำลังจะเด็ดหัวมันแล้ว เพราะมัวแต่สนใจอยู่กับไก่ที่มันกำลังเคี้ยวอยู่ เดี๋ยวถ้ามึงพ่อจะซัดให้หงายเก๋งเลย ผู้ใหญ่แสงเค้นเสียงออกมาแผ่วๆแต่ทว่าเมื่อย่องใกล้เข้าไปเรื่อยๆสายตาของผู้ใหญ่วัยดึกก็ปะทะเข้ากับสิ่งสิ่งหนึ่งทำให้ต้องชะงักกึกอยู่ตรงนั้น ในเล้าไก่ของแกมีดวงไฟแสงสว่างวาบๆอยู่ในนั้น วูบไปทางนั้นทีทางโน้นทีพร้อมกับเสียงไก่ร้องด้วยความตื่นตระหนกอยู่ไม่ขาด หนนี้ผู้ใหญ่แสงรู้แล้วว่าไอ้ตัวที่ดอยเข้าไปจัดการไก่ของแกนั้นไม่ใช่เสือซะแล้วแต่เป็นไอ้หัวขโมยที่คิดจะเข้าไปทำร้ายไก่ของแกต่างหากผู้ใหญ่วัยดึกขบเคี้ยวเคี้ยวฟันด้วยกดพอกนึกแค้นไอ้หัวขโมย จนเกือบจะทนไม่ไหวซัดลูกซองไปทางในเล้าไก่ที่เสียงร้องแต่ก็กลัวว่ากระสุนปืนจะทำให้ไก่ของแกโดนลูกหลงไปด้วย แกก็ต้องข่มใจย่องไปในเล้าไก่อย่างเงียบกริบ และพริบตานั้นแสงไฟที่วูบวาบอยู่ในเล้าไก่ก็หยุดนิ่งไม่ขยับไปไหนและมันทำให้ผู้ใหญ่แสงที่เพ่งตามองเขมิบต้องผงะหน้าตาตื่นเมื่อเห็นชัดว่าดวงไฟนั้นไม่ใช่ดวงไฟที่หัวขโมยถือ หากแต่เป็นหัวคนที่เรืองแสงได้นั่นเอง สิ่งที่แกเห็นมันสร้างความตระหนกอกฝังขวัญไม่น้อยเพราะว่าสิ่งนั้นไม่ใช่คน แต่หากเป็น กระสือ ผู้ใหญ่แสงบุดปากออกมา เหมือนเจ้าหัวผีกระสือมันจะได้ยินเสียงที่ผู้ใหญ่วัยดึกหลุดปากออกมามันจึงรีบลอยออกไปจากเล้าไก่ในทันที แต่ก็ไม่วายที่จะแสยบปากและแยกเขี้ยวร้องขู่ผู้ใหญ่วัยดึก ที่ยังคงยืนตะลึงถือปืนลูกซอง ค้างเติ่งอยู่นั่นเอง กว่าผู้ใหญ่แสงจะได้สติดวงไฟกระสือก็ลอยหายไปในที่มืดแล้ว ใบหน้าของผู้ใหญ่แสงยังคงตื่นตระหนกและเนื้อตัวของแกเย็นเฉียบแข้งขาแทบไม่มีแรงเดินก้าวเอาซะเลย อึดใจใหญ่ๆนั่นแหละที่ทำให้ผู้ใหญ่แสงพอจะได้สติและแกก็ค่อยๆกระเดือกน้ำลายลงคออย่างแสนยากเย็นแกส่ายปากกระบอกปืนไปมาอย่างไม่แน่ใจว่าไอ้ผีกระสือตนนั้นจะโผล่มาอีกหรือเปล่าเพราะตอนที่แกเห็นใบหน้าของมันนั้น มันไม่ถนัด และมันช่างน่ากลัวสยองมากเลยทีเดียวเพราะดวงตาของมันปูดโปนแดงยังมีก้อนไฟยัดอยู่ในนั้นปากของมันแดงฉานไปด้วยเลือดสดๆและยังมีเขี้ยวยาวทั้งสองมุมปาก หากมันถูกกัดเข้าแล้วก็ไม่ต้องนอนพงาบหยอดน้ำข้าวต้มไปแน่ๆเมื่อแน่ใจว่าอีกระสือตัวร้ายเผ่นไปไม่เหลียวหลังแล้วแกก็รีบเข้าไปสำรวจในเล้าไก่โดยทันที แล้วก็ต้องผงะอย่างเขี้ยวสยองกับภาพที่เห็น ไก่ของแกนอนตายเกลื่อนในเล้าเลยทีเดียว ที่รอดก็เหลือแค่ไม่กี่ตัวแต่ที่ผู้ใหญ่แสงต้องเบิกตาโพลงอย่างคนตะลึงนั้นก็สภาพศพไก่ ที่ถูกกระสือมันกัดเข้าอะไรที่ชวนสะอิดสะเอียนเป็นที่สุด คอไก่ขาดเพราะคมเรียกคมเขี้ยวของมันอย่างกับกระสือที่เร่ร่อนและหิวโหย และลำตัวก็ถูกกัดจนฉีกขาด อวัยวะภายในทะลักออกมา ส่งกลิ่นคาวคลุ้งจนผู้ใหญ่แสงแทบสำลักและอาเจียน เพราะความผะอืดผะอม จากนั้นผู้ใหญ่แสงก็มีอาการขย้ำอาเจียนจนหน้าดำหน้าแดง ความเจ็บใจที่กระสือมันดอดมากินไก่ของแกจนแทบจะเกลี้ยงแล้วทำให้ผู้ใหญ่แสงลืมตัว และลืมกลัวกระสือนั้นไปชั่วขณะ แล้วสบถบออกมาดังๆว่า อีกระสืออัปรี วูบหนึ่งของอารมณ์แค้นดวงตาของผู้ใหญ่แสงแดงและเลือดยาวกับ สูญเสียสัตว์เลี้ยงที่ทำให้แกมีรายได้จากการขายไข่ไก่ แกอยากรู้นักว่ากระสือมันมาจากที่ไหนกัน เพราะที่บ้านดอนมะปิงไม่เคยมีกระสือออกอาละวาดมาก่อนเลย และแกมั่นใจว่ามันจะต้องเป็นกระสือที่มาจากหมู่บ้านอื่นอย่างแน่นอน ผู้ใหญ่แสงคิดว่าจะต้องสืบหากระสือให้ได้ว่าใครกันที่เป็นกระสือและถ้าแกรู้เมื่อไหร่อีกระสือตนนั้นจะต้องชดใช้ในสิ่งที่มันทำ แกจะเอาชีวิตมันซึ่งวิญญาณไก่ของแกให้ได้ นางผันที่เฝ้ารอผู้ใหญ่แสงกลับมาขึ้นบนเรือนอย่างใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ของผู้ใหญ่แสงลงไปนานแล้วยังไม่กลับขึ้นมาสักที นางผันอยากจะลงตามไป แต่เพราะผู้ใหญ่แสงสั่งเอาไว้ว่า ให้อยู่แต่บนนี้เท่านั้น นางผันก็เลยต้องทำตามที่ผัวสั่ง และพอผู้ใหญ่แสงกลับขึ้นมาด้วยใบหน้าเคร่งเครียด นางผันก็รีบถามทันที สวยใช่ไหมพี่ ที่มันดอดเข้าไปกินไก่ในเล้า ผู้ใหญ่แสงทิ้งตัวลงนั่ง แล้วประแทกลมหายใจออกมาแรงๆนางผันมองด้วยความสงสัย พี่แสง หล่อนเรียกด้วยอยากความได้รู้คำตอบ มันไม่ใช่เสือและมันเป็นตัวอะไรกันล่ะ ที่เข้าไปในกินไก่ในเล้ากระสือ ผู้ใหญ่แสงโป่งออกมาสีหน้าสีตาบอกว่าแค้นยิ่งหนัก ในขณะที่นางผันยกมือบอกร้องอุทาน ฮะ กระสือเหรอพี่ ใช่ มันคือกระสือ ผู้ใหญ่แสงปากซ้ำๆพร้อมกับขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน นางผางอึ้งไปชั่วขณะ พอได้สติก็รีบถามสามี ผีกระสือที่ไหนกันล่ะครับพี่ แล้วทำไมมันถึงอยู่ที่หมู่บ้านเรา นั่นแหละที่ฉันอยากรู้ เพราะหมู่บ้านเราไม่เคยมีกระสือมาก่อน และถ้ามันมาที่หมู่บ้านเรา ก็แสดงว่ามันต้องอยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านเราแน่ๆ งั้นก็แย่สิพี่ ไก่ของเราคงจะถูกมันมาแอบกินหมดแล้วแน่ๆ นางผันเอ่ยอย่างอก ใจสั่น พี่ไม่ยอมให้มันทำแบบนั้นแน่ น้ำเสียงของผู้ใหญ่แสงนั้น ดูเจ็บแค้นใจกระสือเป็นที่สุด และมันก็ทำให้นางผันรู้สึกว่าเป็นห่วงผู้ใหญ่แสงเป็นอย่างมาก แต่มันเป็นผีนะครับพี่ พี่แสงจะไปสู้มันได้ยังไง สู้ไม่ได้ก็ต้องสู้ แม่ผัน ไม่งั้น หมู่บ้านเราจะต้องเดือดร้อน ขอให้ฉันสืบให้รู้ก่อนเถอะว่ามันเป็นใครกัน ฉันจะจัดการมันทันที ก่อนที่มันจะคืนร่างเป็นกระสือ นางผันฟังสามีเค้นเสียงออกมา อย่างข้างแค้นก็เลยไม่กล้าที่จะท้วงติงอะไร แต่นางก็อดหวั่นใจและห่วงสามีไม่ได้อยู่ดี เพราะขึ้นชื่อว่าผีแล้ว ไม่ว่าจะเป็นผีชนิดไหน มันก็น่ากลัวและอันตรายด้วยกันทั้งนั้น แม้ว่าผีกระสือจะเป็นผีที่กินของเน่าเหม็น และสัตว์เล็กอย่างเช่นเป็ดไก่เป็นอาหารของมันแล้ว แต่มันก็มีอิทธิฤทธิ์ที่น่ากลัวไม่น้อย นางผันเคยได้ยินคนพูดถึงผีกระสือว่า หากใครถูกมันกัดหรือถ่มน้ำลายใส่ ตามเนื้อตัวเข้าแล้วก็ จะต้องกลายเป็นกระสือด้วยเช่นกัน ยังไงพี่ก็อย่าประมาทเด็ดขาดนะ เพราะกระสือมันมีอิทธิฤทธิ์เหมือนกัน ขอบใจมากแม่ผันที่เป็นห่วงฉัน แต่คนอย่างฉันไม่มีวันยอมให้ผีหน้าไหน มันมาสร้างความเดือดร้อนในหมู่บ้านของเราเป็นอันขาด พรุ่งนี้ฉันจะเรียกประชุมลูกบ้าน เพื่อที่จะได้ให้คอยเป็นหูเป็นตาเฝ้าระวังกันให้ดีแล้วก็คอยสอดส่องด้วยกันว่า มีใครแปลกหน้าเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านของเราหรือเปล่า ผู้ใหญ่แสงพูดอย่างเป็นช่องเป็นฉาก โดยคิดว่าผู้ใหญ่บ้านอย่างเขา ก็ต้องทำหน้าที่ดูแลลูกบ้าน ให้อยู่อย่างเป็นสุข ไม่ว่าเรื่องใด ๆ ก็ตาม เขาจะไม่มีวันปล่อยผ่านไปเด็ดขาด โดยเฉพาะเรื่องกระสือที่เขาเจอเข้าอาจังๆข้างหน้า เอาละครับสำหรับ EP แรกก็จบไปแล้วสำหรับเรื่อง พูดกระสือกัดสยอง กระสือได้ออกมากับหมู่บ้านที่ผู้ใหญ่แสงดูแล ฉะนั้น EP ต่อไปเรื่องจะสนุกแค่ไหน ฝากรับชม รับฟังและกดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม